นี่คณะที่หกสิลูกภูม,มิุญเมยและต่อด้วยลูกชัยมงคลน,นะครับพี่หลอตลาดภูกระลังมองแล้วก็ปกรึกษากันว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ตลาดภูก็ดีเหมือนกันนะไม่ฉับไม่ดามอย่างเงี้ยแต่เฮียหลอดีพ่อแม่ว่มามึงต้องไปต่อบนสะพานเฮ้ยพูดแต่งอีกแล้วอุ้ยมาต้องมาดิต้องปัดท <itus> <laughs> <ๆ> <laughs> ์อ่ <laughs> อ,อ <laughs> ไอ้ศิลป์ลูกภูคุณมีครับอ่าไม่จับไม่ดามค่อยๆแสดงนะครับอันนี้

ขาเขาเสีกรับขาแ๊เรียกว่าไรผ่าชันไม่จับไมดาครับชูน้อยสองตัว